สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น16อีกแล้วครับท่าน เป็นแนวทาง 1 ตุลา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้งทุกคลิปด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านใบนี้ก็อันพูน แนวทาง10หน่วย วิ่งแบบ2ตัวนะท่าน ก็ ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ประพันธ์มาครับนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน94แบ่งปัน94แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจนะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็แบ่งปัน72 72ก็ผ่าน2 05ผ่าน0 16ผ่าน6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน94ใบนี้ครับผม จับคู่2ตัวล่าง จับคู่2ตัวล่าง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านนะ ในตอนที่แล้วก็ผ่าน26นะท่านผ่านบน ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะ482จับคู่กับ175แนวทาง2ตัว2ตัว41 47 45 81 87 85 21 27 25 ก็แบ่งปันรวม9ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็ว ทันใจ ก็แนวทางที่แล้วก็ไปผ่านนะ2ตัวบนนะ แนวทาง คู่2ตัวล่างการบนด้วย ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ศรีสะเกษกันเอง ท่านก็แบ่งปัน2ตัวบนล่าง69 9502 8452 6596 0426 55 64971 22457 6794 146859 6699 825456 รวม25ชุด ศรีสะเกษกันเอง ชุด2ตัวบนล่าง ต่อไปครับสมหวัง แบ่งปันแนวทางเต็มนะ เต็ม2ตัวล่าง ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ8ตัว8แต้ม จากฝั่งขวาไปซ้าย ก็แบ่งปัน97 58 3246นะ แบ่งปัน เต็ม9เต็ม7เต็ม5และก็เต็ม8เต็ม3เต็ม2เต็ม4เต็ม6ก็แบ่งปัน8ตัว8แต้ม เป็นแนวทาง ในท่านที่แล้วก็37ก็ผ่านเต็ม0นะท่านนะ ก็อดีตก็ผ่านยาวๆต่อไปครับผม ใบนี้ บ้านนี้มีรัก ท่านก็แบ่งปันแนวทาง2ตัว2ตัวล่างตรองนะ ท่านก็แบ่งปัน คู่02 02 05 12 14 15 18 กลับตัว 23 28 29 35 49 กลับตัว 58 59 89 กลับตัว ก็ขอบคุณนะขอบคุณข้อมูล บ้านนี้มีรัก เจ้าของแนวทาง ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันนะแต้มล่างสมหวัง ท่านก็ แบ่งปันแต้ม เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม7เต็ม9นะ เต็ม1 2 3 4 5 6 7 9นะขาดเต็ม8เต็ม0นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน8ตัว8แต้ม2ตัวล่าง วันชัยนะวันชัยเจ้าของแนวทาง แบ่งปัน8ตัวขาดแต้ม8แต้ม0นะ ก็ ท่านวันชัยก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ ไปต่อกันครับผม ท่านผู้ชม ท่านนี้ก็ แบ่งปัน วิ่งตัวเดียว9นะวิ่งตัวเดียว9และก็ วินนะวิน ท่านก็ วิน419083และก็จับชุด319 903 1903 9041 รอง083 8308 ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูล แนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็ ท่านกรเกม ณัฐนม ก็แบ่งปันชุด664 664และก็466 446และก็4664ก็ ท่านกรเกมณัฐนนท์แบ่งปันรวม5ชุดเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง ครบ110หน่วย ท่านอัมพล แบ่งปันแนวทาง ครบ110หน่วย แบบ8ตัวอีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วย อดีตก็ผ่านอดีตก็ผ่านครบ แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน01 2 3 5 6 7 9 01 2 3 5 6 7 9นะ ก็แบ่งปัน8ตัวเป็นแนวทาง หลัก110หน่วย110หน่วยครบนะท่านผู้ชม ครบรสน ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็ แบ่งปัน คู่2ตัว ท่านก็แบ่งปัน หลายชุดนะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้นะ 4 4 5 4 3 4 2 4 6 9 4 2 5 2 3 2 2 2 6 6 4 6 5 6 3 6 2 6 9 9 4 9 5 9 3 9 2 9 4 0 5 0 3 0 2 0ชอบนะ ท่านก็แบ่งปันชอบคู่29 26 46 49ก็แบ่งปันหลายชุดแต่ชอบ4ชุด ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แนวทาง บ้านนี้มีรัก คัด ดับเหลือเด่น110หน่วยทุกทีดับเหลือเด่น10หน่วย จับคู่ตรองนะ เบ่งปัน22 21 26 27 28 29 71 72 76 77 78 79 81 82 86 87 88 89รวม18ชุด นะ รวม18ชุด ตรองนะ2ตัวตรอง บ้านนี้มีรัก รวม10หน่วยดับเหลือเด่นจับคู่ตรอง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านก็แบ่งปันนะ แบ่งปันท่านครบบน72960และก็คู่บน72 79 76ล่าง17 74และก็แนวทาง3ตัว729 726 709 706 129 126 109 106นะ ท่านก็จับชุด3ตัว71กับ20กับ96นะ รวมชุด ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้แบ่งปันทานเด่นล่าง ในท่านที่แล้วก็ เด่น1เด่น3เด่น7สรุปแล้วนะ จับคู่1 3 1 7 3 7ผ่านคู่3 7นะ ในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน เด่น1เด่น7เด่น8ก็จับคู่7 1 8 1 7 8นะ กลับตัวด้วยนะท่านกลับตัวด้วยนะ ก็ขอบคุณมากครับข้อมูลที่แบ่งปันให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทางด้วย ใบนี้ครับแนวทาง ชุดบูน2ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชม6 6 7 6 7 0 6 6 2แนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน 03 08 23 28นะ 03 08 23 28 4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลนะ ใบนี้ครับผมอ่านพล แนวทาง10หน่วยบน2สูตรนะ ชูนไหมชูนไหมเอ่ย แนวทางที่แล้วก็ ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน57นะ57แล้วก็72ก็สรุปแล้วชน7นะชน7ตัวต่างก็คือ52นะ52 52ชน7ก็แนวทาง10หน่วย10หน่วยนะบน ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม